สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ นับถอยหลังจุดจบประยุทธ์ ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจ หมูเห็ดเป็ดไก่แพง แต่สั่งแก้ลอตเตอรี่ ในระยะนี้มักได้ยินคำถามฮิตที่สุด นั่นคือรัฐบาลชุดนี้จะอยู่อีกนานหรือไม่ จะยุบสภาเมื่อไหร่ ถ้าใครให้คำตอบว่ารัฐบาลเขายืนยันไม่ยุบสภา ตั้งใจจะอยู่ครบเทอมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะตามมาด้วยเสียงโอดโอย พร้อมเสียงบ่น ของแพงขนาดนี้ไม่เห็นจะทำอะไร แล้วจะอยู่ไปทำไม เสียงวิจารณ์ของชาวบ้านที่ว่าของแพงแต่รัฐบาลไม่ทำอะไรเลย เริ่มดังกระหึ่มไปทั่วเพราะหมูแพงหนักกว่ากิโลกรัมละ สองร้อย เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า พอขึ้นปีใหม่ก็ยังแพงต่อเนื่อง แถมขยับขึ้นไปจนเกินกิโลละ สองร้อยห้าสิบ เข้าไปแล้ว โฆษกรัฐบาลได้แต่ออกมาให้ข่าวว่านายกไม่นิ่งนอนใจ สั่งให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปแก้ไขด่วน พร้อมสั่งห้ามส่งออกสุกรไปต่างประเทศ แต่ก็เท่านั้น ราคาหมูก็ยังแพงต่อไปเป็ดไก่ ไข่และอื่นๆ ก็ทยอยแพงตามไม่หยุด โดยตามข้อวิเคราะห์สภาพปัญหาที่สุกรขาดแคลนหลายล้านตัวเช่นนี้ กว่าจะห้ามส่งออก กว่าจะระดมเลี้ยงให้โต ตรุษจีนนี้ สงกรานต์นี้ ปัญหายังไม่จบนี่จึงเป็นเหตุให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลไม่เห็นทำอะไรเลยกับเรื่องหมูแพง จนทำให้เนื้อสัตว์อื่นๆทยอยแพงตามไปด้วย ตอนนี้แห่กันไปกินปลาแทน ดีไม่ดีเดี๋ยวปลาก็แพงตามขึ้นไปอีกเป็นแน่ หนักกว่านั้นที่ชาวบ้านตื่นตะลึง คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีออกแอคชั่นในสถานการณ์วันนี้คือ สั่งตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่จากหลากหลายหน่วยงานขึ้นมา เพื่อแก้ลอตเตอรี่แพงจริงอยู่ ลอตเตอรี่หลายงวดหลัง ราคาขยับขึ้นสูงอย่างมาก แต่ในท่ามกลางความเดือดร้อน เรื่องราคาหมูราคาเนื้อสัตว์ที่ชาวบ้านใช้กินทุกวันกำลังแพงลิบลิ่ว นายกกลับสั่งการแก้ปัญหาค่าครองชีพชาวบ้าน แบบแก้กันไปตามระบบธรรมดา แล้วเลือกออกโรงขึงขังสั่งแก้ลอตเตอรี่แพงแทน จนชาวบ้านส่ายหน้าว่าการรับรู้ปัญหา การเข้าใจปัญหาและแก้ปัญหา ล้วนเป็นแบบไม่ตรงจุดก็อย่างที่รู้กัน รัฐบาลนี้เข้าสู่อำนาจเพื่อภารกิจอื่น ไม่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ทำให้มักแก้ปัญหาประชาชนแบบงงๆ หมูแพงแต่ไปแก้ลอตเตอรี่แพง ถ้าลอตเตอรี่ราคาถูกลงจริง จะให้ชาวบ้านหันไปกินลอตเตอรี่แทนหมูเห็ดเป็ดไก่หรืออย่างไร ถามว่าแรงบ่อนเซาะอย่างสำคัญหนึ่งอันนำไปสู่การเคลื่อนไหวที่เรียกว่าสถานการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยสิบหก มาจากปัจจัยอะไรคำตอบก็คือความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจชีวิตของคนเห็นได้จากราคาข้าวสารพุ่งทะยานสูงจนชาวบ้านต้องออกมาเข้าคิวรอซื้อข้าวสารที่กระทรวงพาณิชย์ ถามว่าแรงบ่อนเซาะสำคัญหนึ่งอันนำไปสู่การเคลื่อนไหวต่อต้านและขับไล่รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาจากปัจจัยอะไร คำตอบก็คือมาจากปัจจัยน้ำมันขึ้นราคาส่งผลสะเทือนไปถึงสินค้าขาดแคลนและราคาทะยานขึ้นสูงลิ่วผู้ใช้แรงงานรวมกลุ่มกันก่อวอร์ดประท้วงการประท้วงของประชาชนจากปัญหาเศรษฐกิจนำไปสู่การเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจตรงนี้แหละที่กดทับต่อพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์กระทั่งในที่สุดพลเอกเกรียงศักดิ์ตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่งกลางที่ประชุมรัฐสภาหากนำเอาความเดือดร้อนก่อนเกิดสถานการณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ยุคของจอมพลถนอมกิตติขจรและพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ลาออกมาเทียบกันในยุคของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานักการเมืองที่เคยอยู่ในสถานการณ์เดือนตุลาคม หนึ่งหก อย่างนายชวนหลีกภัยและที่เคยทำงานกับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อย่างอาทิตย์อุไรรัตน์ย่อมมีคำตอบไม่จำเป็นต้องถามไปยังนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลย่อมตระหนักว่าวิถีของพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างไรคำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์สามารถอยู่ได้อย่างไรเพราะแม้แต่พรรคพลังประชารัฐจะยังเห็นชอบด้วยแต่ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็น่าจะสงสัยเพราะเสียงร้องของประชาชนก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องเด่นชัดว่าเป็นการรักษาอำนาจโดยไม่มีคำตอบที่เด่นชัดว่าจะสามารถคลี่คลายความเดือดร้อนของประชาชนได้เสียงแห่งเดือดร้อนกำลังจะแปรเป็นความไม่พอใจมากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ